โอเคครับ รายงานสู่สนามรบอีกครั้งหนึงกับ wargamerreview นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับ Order of War นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเกม RTS แนววางแผนนะครับผม แต่ไม่ถึงกับสร้างฐานนะฮะ โอเค ตอนนี้ เนื่องจากว่าเพิ่งลองเล่น ก็ขอลองเล่นชิคมิดดูก่อนนะครับผม เล่นแมปอะไรดีวะ เล่นแบบนี้นะครับผม จะเล่นฝั่งเยอรมันนะฮะ โอเคฮะ เล่นแบบ normal โอเค ไป ทำไมจู่ถึงมาเล่นเกม RTS เหรอครับผม อันนี้เนื่องจากว่ามีคนเขา แค่สั่งให้ผมรีวิวเกม นโปเลียน Total War นะครับผม ก็เลยเดี๋ยวมันถาม เอ้ย แล้วมันเกี่ยวกับเกมนี้ ว่ายังไม่ได้โหลดฮะ นโปเลียน Total War นะครับผม ก็เลยมาเล่น Order of War แทนก่อนนะ ฮะผมขอโทษด้วยนะครับผ
Welche Befehle haben Sie, Sir? Gefecht. Jawohl, Sir.
ม
Sind einsatzbereit. Sind unterwegs, Sir. Befehle?
ย้ายกำลังพลก่อน
Truppen ziehen los, Sir.
สิ่งแรกที่ควรจะทำสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับคือการ ตั้งป้องกันให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ
Also los!
ป้องกันการโจมตีของพวก แม่งนะฮะ เอ้ย เอ้ย พวกมึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ คุณได้เห็นนะฮะ เครื่องบิน <laughs> ไอ้พวกชั่วนี่ทิ้งระเบิดกันตั้งแต่เริ่มหัวเกมเลยเหรอ เอ้ย กูบอกให้มึงไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
Verstanden. Steuern die Koordinaten an.
นั่นไง
Fahren ins Gefecht.
มานี่
Fahren ins Gefecht. Sind einsatzbereit, Sir.
เราทางไปตรงนี้ดีกว่า
Verstanden, Sir. Fahren ins Gefecht.
วิธีการรบแบบผมนะฮะ อันนี้ใครอยากเอาไปลองใช้ก็ลองดูนะครับ คือผมจะใช้ปืนใหญ่
Ändern die Position.
ในการรบทุกสนามรบนะฮะ ทุกจุดต้องมีรถถัง แล้วก็ปืน ใหญ่
Wir ziehen ab.
และการป้องกันที่ดีนะฮะ ควรมีปืนใหญ่อย่างนี้นะฮะซึ่งถือเป็นปืนใหญ่ต่อต้านรถถังอะ
Fertig.
ซูมเข้าไปดู นะครับผม สิ่งเดียวที่เกมนี้เหมือนจริงที่สุดคือเมฆ <laughs> ไม่ได้ดูถูกนะ มันเหมือนจริงอยู่อย่างเดียว
Neue Position.
นะฮะ ปืนใหญ่นี้มีความสามารถในการต่อต้านรถถังนะฮะ แต่ว่าต่อต้านคนไม่ได้เรื่องนะฮะ เพราะงั้นต้องมีคน มาช่วยรบนะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครบุกมาหรอก แต่ก็เอาวะ โอเคเอาคน มาตรงนี้นะฮะ
Jawohl, Sir!
วิธีการสร้างยูนิตอะไรพวกนี้ฮะ ตูสังเกตจากตรงนี้ครับ พอยจะเพิ่มขึ้นขยับขึ้นทีเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะเห็นนะว่ามันขยับช้า มันจะขยับเร็วก็ต่อเมื่อเรามีกำลังคนในการยึดธงสูงนะฮะ ถ้ามีธงเยอะขึ้น ก็ มาเร็วขึ้น แล้ว การเพิ่มจำนวนคนอะไรพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นนะฮะ
Jawohl, Sir. Auf dem Weg zur Position.
เราไปตรงนู้นก่อน
Bereit.
การรบที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคือการ รบ
Auf dem Weg zum Gefechtsziel.
แบบลุมนะฮะ หมาหมู่นี่เองนะฮะ มันมีประโยชน์สูงมาก ตั้งปืนใหญ่ ตรงนี้แล้วกัน
Verstanden, Sir.
ต้องคอยดูแผนที่ตรงนี้ด้วยนะที่ผมเมาส์ชี้อยู่นะฮะว่ามันบุกมาถึงไหนแล้ว แล้วต้องดูคนเป็นด้วยดูว่า unit จะมาจะพวกแบบไหนอย่างพวกนี้มาเป็นแบบคนนะฮะ ก็ไปตายซะนะฮะ เอาคนมาสู้รถถัง ส่วนฝั่งนี้รู้สึกจะมาเยอะแล้ว อันนี้ในช่วงนี้ผมจะเก็บ ทรัพยากรนะฮะ เพื่อเอาไว้สู้รบต่อ ปืนใหญ่มาแล้ว รถถังเน่าเกิน
Bereit, Sir.
เมื่อคาดการณ์ว่าปืน ตึงพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเราก็จะขยับปืนใหญ่มาตรงนี้นะฮะ
Es geht los.
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือวิธีแนวผมนะ
Warten auf Befehle. Bestätigt.
มันมาแล้ว
Sind unterwegs, Sir.
วิธีการมาของพวกนี้นะมันจะมาแบบ มาของแบบ เรายึดธงไหนมันก็จะมาจากจุดธงนั้นนะฮะคือ เพื่อความสะดวกในการทำงานไม่เหมือนเราต้องมาจากตรงนี้จุดเดิมที่เราส่งมาฐานทัพหลักอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ
Sind kampfbereit.
เราสร้างธงตรงเราเรียกจากจุดไหนมันจะเรียกจากธงที่ใกล้ที่สุดนะฮะแล้วต้องเป็นธงที่เรายึดมาแล้วด้วยนะ
Angriff!
ปืนจะพัง
Geschütze bereit.
Ja, wie lauten unsere Ziele?
Artillerie bereit.
เจ๊งแน่ถ้าลุยอย่างนี้
Jawohl, wir fahren los.
คุณจะเห็นรถตรงนี้นะครับผมเป็นรถขดๆของมันนะฮะ ลองกันขยี้แม่งซะ เอานี่แล้วกัน
Sind einsatzbereit.
นี่
Verstanden, Sir. Los geht's. Sind im Gefecht.
Wie geht's weiter? Anhalten! Ziel wird angegriffen.
Warten auf Ihre Befehle. Schaltet sie aus!
สัตว์ มาเยอะจังวะ แล้วก็วิธีการรบนะอย่าแบบแออัดอย่างนี้นะไม่ค่อยดีเท่า ไหร่นะฮะเพราะว่ามันแบบมันโจมตีมาทีมันอาจโดนรถถังสองคันก็ได้มันปล่อยคนมาแล้ว
Kann losgehen.
ปล่อยมาหาตายแล้วครับ อันนี้การกดแบบเพื่อดูแบบลักษณะการโจมการรบแบบพิเศษนะฮะคือแบบมุมมองแบบใกล้ชิด อันนี้ใช้เมื่อเราวางใจแล้วรบแล้วแต่เราไม่วางใจนะ เดี๋ยวแม่งบุกมาไม่รู้เรื่อง anti-tank team อันนี้ทหารเรายังไม่จำเป็นสำหรับการรบในช่วงต้นนะฮะ อันนี้คือ Rocket Artillery นะฮะเอาไว้ใช้โจมตีระยะไกลเพราะงั้นเอามา
Rücken aus.
ถามว่าอะไรดีกว่าผมคิดว่านี่ดีกว่าเพราะมันยิงได้แบบ
Sind bereit.
แม่นยำกว่านะฮะ ลองเรียก unit มาละ
Was ist da draußen los, verdammt? Warten auf Befehle.
พวกนี้ทหาร ค่อยๆคลานกันมาลูก เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวถล่มแม่งซะ ตรงนี้คือแถบเป็นอาวุธพิเศษนะคือดูจำนวนเงินนะจำนวนเงินเยอะเราก็ใช้ นะฮะ ตอนนี้เราต้องการบุกนะฮะ ชิงความได้เปรียบ อยากได้รถถังด้านในอ่ะ
Und los! Auf dem Weg ins Zielgebiet. Auf Befehle. Steuern die Koordinaten an.
เมื่อศัตรูไปมาแล้วนะฮะเราก็จะใช้ การขยับ
Geschütze bereit.
เรื่อยๆนะฮะ ตรงไหนวะ เชี่ยมาจาก ไหนเนี่ย
Warten auf Ihre Befehle.
เอ้ยกูลืมดูตรงนี้นี่วะ
Koordiniertes Feuern bereit.
เอา <coughs> ตรงนี้มันเรื่องป้อมมันเยอะเกินเอารถถังมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง
Fahren zur Position.
มันเล่นทหารราบนี่
Stillgestanden! Ziele unter Beschuss!
อันนี้เราก็เรียก แพนเทอร์นะรถถัง
Ja, wie lauten unsere Ziele?
Bereit für das Gefecht. Auf Befehl warten.
หยุดหยุด หยุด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  ไม่ทันแล้ว มันจะยิงเป็นจรวดมานะฮะ หยุดยิงก่อน
Feuer!
เฮ้ย ชิบหายมาทางไหนวะ ลืมดูเลย
Kettenfahrzeuge abfahrbereit, Sir. Feuer eröffnen!
แม่งเรียบข้างมาเลยบ้า
Sind bereit, Sir. Greifen Ziel an! Alles klar, Sir. Sind schon weg, Sir. Wir fahren los.
ไอ้บ้ามาจากไหนเนี่ย
Und los!
เดี๋ยวเรียกรถถังมาเพิ่มนะฮะ แม่งมาจากไหนวะ
Jawohl, Sir. Ziel in Reichweite.
Wie geht's weiter? Feuer frei!
Bereit. Sind im Einsatz. Verstanden. Steuern die Koordinaten an. Wir fahren los. Feind wird angegriffen. Feuer!
อันนี้เราเรียกรถถังสตั๊กมานะเป็นรถถังจอดรถ ถังนะรถถังแบบต่อต้านรถถังโดยเฉพาะ
Nehmt Feind unter Beschuss. Alles klar, Sir.
ไอ้พวกนี้ ไอ้สัตว์มาเยอะแยะวะ
Nehmt Feind unter Beschuss.
ไอ้สองชิบหายเฮฟวี่แทง ในมุมมองแบบควบคุมดีกว่า ตรงนี้ตั้งแถวแล้ว
Warte auf Befehle.
ประจันบาน
Jawohl, wir fahren los.
Welche Befehle haben Sie, Sir?
Sind im Gefecht!
Was ist da draußen los, verdammt?
Feuer frei!
เชี่ยเริ่มล้อมกูแล้วไอ้พวก
Warten auf Befehle!
ครับอัปลักษณ์ไอ้บัดซบ โอเคเคลียร์นะฮะ
Sind einsatzbereit.
มาลงนี้ต่อ แม่งโคตรเยอะเลย
Sind unterwegs, Sir.
เอาแล้วเหี้ยเนเบลกูละ
Fertig!
ยิงไม่เคยจะ โดน
Haben Ziel anvisiert, Sir. Feuern jetzt!
เรียกรถถังมาประจำตรงนี้เยอะๆ นะ
Wir ziehen ab.
ไอ้เชี่ยกดผิดเอารถถังหนักมา
Warten auf Befehle.
กูจะลบคนยังไงเนี่ย
Schaltet sie aus!
โอ้ตรงนี้บุกหนักมาเลย
Sind kampfbereit. Feuern auf Ziele!
เรียกคนมาประจำตรงนี้หน่อย
Truppen ziehen los, Sir.
เราจะบุกละ ตั้งรับมานานละ อ๋อเชอร์แมน นี่แพนเทอร์เราอะ ช่างแม่ง
Verstanden, Sir.
บอก อะไรมาอีกวะ เออรถถังกากรถถังมันกากอ่ะ เออคนไอ้สัตว์เชี่ย
Jawohl, Sir.
คนกูไปไหนหมดเอ้ยรถถังกูไปไหนหมดเนี่ย
Sind einsatzbereit. Ziel ist unter vollem Beschuss.
เชียลงแนวหลัง
Sind einsatzbereit, Sir.
Auf dem Weg zur Position.
ไอ้บ้าปืนใหญ่
Ready, sir.
ไอ้ดีเหี้ยอะไรยิงดิ
Angriff wird ausgeführt.
เออ ปืนเนี่ยมาตึง
Verstanden, Sir.
Kann losgehen.
รู้ป่ะรู้จุดบอดแล้วล่ะไอ้
Sind einsatzbereit, Sir.
เหี้ยอะไรบุกมาเนี่ย คนกูไปหมดสิ
Ja, verstanden.
Wie laut losgeht's?
Unsere Ziele sind bereit, Sir. Angriff! Fahren ins Gefecht.
โอ้ยรู้สึกมันจะมาเยอะไปแล้วนะ
Verstanden. Greifen Ziel an.
<laughs> มันจะเยอะไปไหน ปืนใหญ่กูละ
Jawohl, Sir.
จะต้องย้ายแล้วรถ มึงมานี่
Waffen abladen.
เฮ้ยทหารราบมาบ่อยเกินละเอาทหารราบเล่นด้วยละ
Also los! Sind einsatzbereit.
Auf geht's, Leute!
Umkreis sicher! Welche Befehle haben Sie, Sir? Sind im Einsatz! Was ist da draußen los, verdammt? Nehmen das Ziel unter Beschuss!
ไอ้เชี่ยแล้วทางแม่งมาเยอะ
Bereit! Ziel in Reichweite! Kann losgehen! Nehmen das Ziel unter Beschuss!
Es geht los.
Jawohl, Sir! Bereit für den Kampf! Sind einsatzbereit!
Information!
Ja, wie lauten unsere Ziele? Feuern auf Ziele! Sind schon weg, Sir! Warte auf Befehle!
Feind wird angegriffen! Ja, feindliche Einheiten werden angegriffen! Ausgezeichnetes Ziel, Sir! Wir greifen an!
Wir zeigen es ihnen!
Alles klar, das Ziel wird jetzt angegriffen!
Kettenfahrzeuge abfahrbereit, fahren zur Position! Auf dem Weg ins Zielgebiet!
บุกเร็วละไม่ไหวละไอ้สัตว์เยอะเกิน
Jawohl, Sir! Sind schon auf dem Weg!
Bereit, Sir. Abladen.
Warte auf Befehle! Attacke!
อันนี้เสียงผมอาจจะเบาหรือเสียงเกมอาจจะเบาอันนี้ก็เรื่องแล้วแต่
Warten auf Ihre Befehle!
Vorwärts, Infanterie!
พิจารณานะฮะ ไอ้สัตว์จะพังแล้ว ขนปืนใหญ่ละ ต้องประชิดละไม่ไหว
Jawohl, Sir! Ziehen los!
เอาละมึงบุ
Sind bereit.
กก็บุกบ้างวะ ทรานสปอร์ตมาตรงนี้
In Stellung bringen. Artillerie bereit.
ทำไมไปป้อมนี้กูเหลือแค่2กระบอกวะ โดนเลยเหรอ
Waffen in Stellung bringen.
Sind kampfbereit. Auf dem Weg zum Gefechtsziel.
เยอะไปละ
Bereit. Wir gehen rein.
ตรงนี้มากันบ้างดีกว่า
Jawohl, wir fahren los. Los geht's.
มาบ่อยจนน่าตกใจ
Sind einsatzbereit. Angriff!
Warten auf Befehle. Auf dem Weg zu den Koordinaten.
Auf! Alles klar, Sir. Sind im Gefecht. Sind bereit, Sir. Sind schon weg, Sir.
Artillerie bereit.
ปืนใหญ่ยิงแม่งเลย
Abgefeuert, over. Fertig. Beginnen mit dem Beschuss.
Warten auf Befehle. Verstanden, Sir.
ไอเชี่ยมาเยอะ
Fahren ins Gefecht.
Sind bereit. Ziel ist zugewiesen. Wie geht's weiter? Also los!
Jawohl, Sir.
เอาที่
Sind einsatzbereit. Sind im Einsatz.
มึงเรียกมากูก็บุกอ่ะ ที34ไอ้ที่รถถังกระป๋องมาสู้รถถัง แพนเซอร์
Schaltet sie aus!
เชี่ยมาเยอะจังวะ มาไม่เลิก
Koordiniertes Feuern bereit. Haben Ziel anvisiert, Sir. Feuern jetzt!
มาให้ชุดนึงละ
Welche Befehle haben Sie, Sir? Feind wird angegriffen. Warte auf Befehle. Wir ziehen ab. Jawohl, Sir. Fahren zur Position. Sind einsatzbereit. Sind schon auf dem Weg. Warten auf Befehle. Kann losgehen.
กูบุกแล้วไม่สนแล้วตรงนี้ เบาบาง
Feuer!
Bereit, Sir.
Roger, auf geht's! Welche Befehle haben Sie, Sir? Auf dem Weg zur Position.
บุกมาอีกกูไม่ไหวแล้วเลย
Bereit.
ตรงนี้มัน จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
Auf dem Weg zum Gefecht. Ja. Ziel. Wie lauten unsere Ziele? Sir.
Koordiniertes Feuern bereit.
ป้อมปืนกูเหลือแค่นี้ละ กูทนไม่ไหวมึงเดี๋ยวมึง เรียกเลยนะ
Verstanden. Und los!
เรียกกองหนุนมาเรื่อยๆดีกว่า อันนี้เลย
Wir fahren los! Was ist da draußen los, verdammt? Auf dem Weg ins Zielgebiet.
กูเริ่ม ระแวงแล้ว
Jawohl, Sir. Ändern die Position. Bereit für das Gefecht. Geschütze aufgeladen.
Jawohl, Sir. Sind einsatzbereit. Sind kampfbereit.
กูเรียก unit มาเพิ่มแล้วเย้ย
Sind einsatzbereit, Sir. Steuern die Koordinaten an.
Geschütze bereit. Der Transport ist da.
Befehle! Gehen los! Marschieren zur Position!
ก็ control point เยี่ยม
Warten auf Ihre Befehle. Auf dem Weg zum Gefechtsziel.
Artillerie bereit. Graben uns ein.
เดี๋ยวเอาปืนใหญ่นี่ดีกว่า
Wir rücken jetzt aus.
ยิงแม่งข้ามหัวเลย
Kettenfahrzeuge abfahrbereit, Sir.
อย่างนี้เห็น นะสถานการณ์เราเริ่มได้เปรียบมาแล้วนะฮะยิ้มเลย
Jawohl, Sir.
มึงเล่นอะไรกูไว้
Waffen aufbauen.
Infanterie bereit zum Abmarsch.
Bereit, Sir. Die Munition entladen.
เดี๋ยวจะเริ่มทำการโอบล้อมข้าศึกนะฮะ ไอ้เชี่ยพูดมาทั้งขัดคำบุกมาแล้ว
Alles klar, Sir. Sind schon weg, Sir.
Wie geht's weiter? Neue Position.
มาแล้วนะฮะ
Sind bereit, Sir. Feuer eröffnen!
Geschütze bereit. Feind unter Beschuss.
อุ้ย บุกแม่งเลย
Warten auf Ihre Befehle. Fahren ins Gefecht. Bereit. Auf dem Weg zur Position.
Koordiniertes Feuern bereit.
เป็นกองพลปืนใหญ่ปืน
Abladen.
กองเดียวที่ไม่โดนโจมตี
Jawohl, Sir. Steuern die Koordinaten bereit.
อ้าว ลืมรถถังคันนี้ได้ไง
Sind schon auf dem Weg.
เดี๋ยวจะเผด็จศึกละให้จบ
Bereit für das Gefecht. Also los!
Welche Befehle haben Sie, Sir? Fahren zur Position. Wie bitte?
ไม่แนะนำนะฮะ ผมแบบถ้าแบบอยู่ๆยึดธงเพิ่งยึดธงได้แล้วมาบุกเลยอ่ะไม่เหมาะนะฮะเพราะมันเสียเลิก
Gehen los!
ไม่ให้เสียเลิกพูดผิด
Sind kampfbereit.
เสียแนวนะ
Feuern auf Ziele!
คือแนวรบเราเพิ่งยึดได้ยังไม่แข็งแกร่งพอแล้วจู่ไปบุกเขาต่อโด
Was ist da draußen los? Nehmt Feind unter Beschuss!
Fertig! Ziel ist zugewiesen.
นชัวร์
Sind bereit. Feuer frei!
Sind bereit, Sir. Ziel ist unter vollem Beschuss. Kettenfahrzeuge abfahrbereit, Sir.
Und los!
ยิงแม่นดีจัง ไทเกอร์ละ
Verstanden, Sir.
เอารถถังหนักมาละ
Alles klar, Sir. Jawohl, wir fahren los. Truppen kampfbereit. Auf dem Weg.
บุกมากเลย
Infanterie zieht los.
ดูเหมือนว่าฝั่งโน้นทรัพยากรหมด เสร็จเสร็จ
Sind einsatzbereit. Warte auf Befehle.
เผด็จศึก
Wir ziehen ab. Los geht's. Auf dem Weg ins Zielgebiet. Greifen Ziel an.
หนีหนี
Sind im Gefecht.
เสียดายไม่มี ฝั่งญี่ปุ่นนะเล่นญี่ปุ่นมันเลยนะเนี่ย
Wir gehen rein. Greifen Ziel an. Wir fahren los.
มีแต่แค่เยอรมันรัสเซียอเมริกาโอเคเอาแค่นี้ก็ได้วะ
Unterwegs, Sir.
บุกแม่งเลย ไอ้ยะ มาเพิ่ม
Jawohl, Sir. Wir fahren los.
ตรงนี้เอา สงสารคนอะแต่เอาเถอะ
Sehe das Rauchzeichen.
เรียกเครื่องบินนะฮะ อ่ะเราจะดูชะตากรรมของเขา ปึ๊บ นู่นมาแล้ว <laughs> ยูฮู มาครับผม จุบ บุก
Infanterie bereit, Marschieren los!
Sir.
<laughs> เปลืองของไว้ บินกลับไปแล้วนะฮะ
Ja, wie lauten unsere Ziele?
ตรงนี้ก็ยึดนะฮะ ยึดธงเสร็จจบฮะ ทุกอย่างจบ แล้วก็จะจบคลิปด้วย
Kann losgehen. Wir fahren los. Feind wird angegriffen.
รู้สึกจะนานละ
Warten auf Befehle. Jawohl, wir fahren los.
โอ้ย convert ตายหากู
Sind einsatzbereit, Sir.
ค่ะ
Feuer!
ไม่อะ
Nehmen das Ziel unter Beschuss.
ตาม
Fahren ins Gefecht. Fahren zur Position. Schaltet sie aus!
นะบุกต่อนะครับผม
Verstanden.
อันนี้ไม่ต้องเสียงถ้ายินเสียงอะไรก็
Gehen los!
<laughs> ลืมมันไป <laughs> นะฮะ
Warte auf Befehle. Sind im Einsatz.
เป็น เกมที่ผมสบายใจข้อเดียวคือเล่นเมาส์เดียวนะเล่นมือเดียว
Sind einsatzbereit. Feuer Position.
สบาย
Feuern auf Ziele.
บุกแม่งเฮ้ยหยุด ปูผมให้งั้นอ่ะ
Ziel bestätigt.
<laughs> ชนะได้แล้วล่ะ ว่าแล้วเชียวมาอีกที4 3 2 1ปู คือทงสบายใจแล้วที่ จบนะ จบแล้วนะ ไม่จบได้เรียกอีกรอบ ชนะทันที โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับก็ยังคงเสนอเกมได้นะครับผมเสนอมาเหอะฮะเกมอะไรก็เล่นฮะ เกมผีอย่านะ <laughs> อย่าส่งเกมผีมานะขอร้อง เป็นโลกเดียวกับ คนทั่วไปฮะกลัวผีนะฮะผมก็ กูว่า <laughs> ไปบอกเขาอีกว่ากูส่งแม่งส่งกันมาแน่เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับส่วนนโปเลียน Total War อันนี้เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงฮะขอเวลาหน่อย นะฮะ ถ้าว่างเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ เอ้ยกูกดที่อะไรนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับสวัสดี